นั้นณชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าระบบการฉีดพ่นด้วยการทำอุโมงค์ฆ่าเชื้อเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ช่วยคัดกรองป้องกันนะคะ ให้เรามีความปลอดภัยในระหว่างวันที่เราต้องออกมามีภารกิจภายนอก แล้วก็อยู่รวมกับคนหมู่มากนะคะ เพื่อให้เราสุ่มเสี่ยงน้อยลงอะค่ะ นะคะ
แล้ว
ร่วมค่ะ
ต่างประเทศเขาใช้อันนี้เยอะ
ต้องบอกว่าถ้าเราติดตามข่าวนะคะ
มากน้อยยังไงฮะ
ทั่วโลกเนี่ยเราสามารถที่จะ เห็นภาพข่าวนะคะว่า มีการฉีดพ่นในทุกลักษณะเลย ไม่ว่าจะเป็นการเป็นม่านเลยนะคะ ระหว่างทางเข้าเมืองก็จะพ่นผ่านรถเลยนะคะ ในทางถนนนี่ก็จะมีรถใหญ่ๆที่ออกมาพ่นล้างท่อนะคะ แล้วก็ในเรื่องของนักเรียนเด็กนักเรียนที่เริ่มเปิดเทอมเขาเดินมาถึงต้องพ่นที่รองเท้านะคะ
อืม
แล้วก็มาพ่นตัวเป็นอุโมงค์เล็กๆเล็กๆที่จะ
อืม
สะดวกใช้สอย คือออกแบบให้มาแต่ละชนิดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นทั่วโลกเนี่ย พูดง่ายว่าเขาใช้ทุกมาตรการในการร่วมกันป้องกันนะคะ ยับยั้งการแพร่เชื้อระบาด ให้มันน้อยลงอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพ่นในทุกอุปกรณ์ไม่ว่าจะพ่นในพื้นผิว ชุบเช็ดถูล้างมือ ใส่หน้ากากทิ้งระยะห่างยังเป็นเขาเรียกว่ามาตรการร่วมเพื่อช่วยให้เราปลอดภัยขึ้นค่ะ เชิญพี่เจ้ามาดูเรื่องของอุโมงค์ฆ่าเชื้อนะคะ Sanitizing Gate นะคะ รุ่น P19 ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้เซ็นเซอร์นะคะ
ครับมันดียังไงบ้างครับมาอธิบาย
ใช้มือเซ็นเซอร์สัมผัส เครื่องก็จะทำงานเป็นละอองพ่นปล่อยนะคะตอนนี้สามารถยืนได้ 5 วินาทีนะคะ น้ำยาประสิทธิภาพสูงก็จะทำการฆ่าเชื้อค่ะที่ติดอยู่ตามเสื้อผ้านะคะ ก็จะมี alarm เตือนว่าพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถเดินออกมาได้ทันทีนะคะ อันนี้ปลอดภัยต่อการกระทบต่อพื้นผิวนะคะ แล้วก็สามารถสัมผัสตัวได้
สัมผัสตัวได้
แล้วเป็นฟิล์มบางๆปกป้องเราได้ทั้ง 24 ชั่วโมงนะคะ จนกว่าเราจะไปอาบน้ำ เพราะตามใยผ้าต่างๆเนี่ยค่ะละอองฝอยก็จะเข้าไปช่วยฆ่าเชื้อได้นะคะ
ครับส่วนประกอบมีอะไรบ้างครับ
ตัวนี้ตัวโครงสร้างของตู้นะคะ
ครับ
จะเป็นเขาเรียกว่า iso wall นะคะ ซึ่งเป็น
ครับ
ผนังห้องเย็นนะคะ แล้วก็ประกอบกับตัวนี้เรียกว่า
อ๋อ
composite นะคะ
ครับ
แล้วก็ระบบของอัตโนมัติทั้งหลายนะคะ เรื่องของเซ็นเซอร์นะคะ มีระบบไฟ นะคะ
อืม
มีระบบเซ็นเซอร์เตือนนะคะ on off ต่างๆนะคะแล้วก็ถังน้ำยานี่เป็น
อ๋อ
stainless steel 316 นะคะ เป็น food grade นะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ระบบหัวพ่นนะคะ เรียกว่าอัลตราโซนิกนะคะ เป็นการทำละอองฝอยละเอียดนะคะ พ่นตามท่อขึ้นมาอย่างนี้นะคะ
อืม
อันนี้เป็นถังพักน้ำยานะคะ เพื่อให้เติมง่ายนะคะ อัตราการส่วนผสมใช้1:50
มีแมนนวลบอกด้วยอ๋อ
ค่ะ 1:50 ให้เป็นละอองฝอย ขนาดละเอียดนะคะ ประมาณ 0.1 ไมครอนนะคะ ที่ก็สามารถลอยอยู่ในอากาศได้ 30 วินาที เขาก็สามารถที่จะจับฆ่าเชื้อได้นะคะ มีความปลอดภัยสูงค่ะ
อ๋อ อืม
ตัวนี้ไม่ได้ฆ่าเฉพาะเชื้อไวรัสนะคะ มีเชื้อแบคทีเรีย เชื้อเมอร์ส H5N1 H1N1 ได้หมดเลยค่ะ
อืม ด้านหน้ามีปุ่มอะไรบ้างครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเซ็นเซอร์ อันนี้เป็น manual เป็นไฟขึ้นโชว์ให้เห็นนะคะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าระบบเราไม่ทำงาน ตัวนี้เราสามารถใช้ manual แต่ละตัวได้ค่ะ
อ๋ออันนี้อะไรฮะ
นี่จะเป็นม่านลมนะคะ เพื่อป้องกัน ถ้าสมมติมีคุณหมอที่ใส่ชุด PPE ที่มีเชื้อโรคปนเปื้อน เขาเรียกว่าความเสี่ยงสูงอะค่ะ ก็พ่นอยู่ข้างในใช่ไหมคะ เพื่อไม่ให้ละอองต่างๆกระเด็นมาโดนคนภายนอกก็จะมีม่านลม นะคะที่
อืม
protect ไว้นะคะ พอพ่นละอองเรียบร้อยฆ่าเชื้อเรียบร้อยก็เดินออกด้านหลังได้เลยค่ะ
อืม
สามารถตั้งเวลาได้นะคะ ถ้ามี traffic สูง หมายถึงว่ามีประชากรที่จะใช้ตู้นี้เยอะ เราก็สามารถ flow ได้เลยค่ะ ไม่ต้องหน่วงเวลานะคะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า traffic ไม่เยอะ เราก็สามารถหน่วงเวลาได้ตามความต้องการค่ะ
อืม
อลูมิเนียมนะคะ แล้วก็มีค่ะ
พื้นนะฮะอืม
เป็น wheelchair ขึ้นได้ด้วยนะคะ ก็สามารถที่คนที่สามารถใช้ wheelchair ก็สามารถที่จะใช้อุโมงค์นี้ได้สะดวกนะคะพ่นฆ่าเชื้อได้เพราะตัวหัวพ่นมี3ระดับนะคะ แล้วก็หมุนตัวค่ะ
อืม
จนกระทั่ง alarm ร้องเราก็เรียบร้อย นะคะใช้พื้นที่ประมาณ1.20
ครับ
เมตรนะคะ เป็นตารางเมตรนะคะ แล้วก็ความคงทนของโครงสร้างเนี่ย
อืม
เรียกว่าใช้ได้ 20 ปีนี้ยังอยู่ได้นะคะ แล้วเราสามารถที่จะถ้าสมมุติว่าโควิดมัน
อืม
ควบคุมได้แล้วนะคะ ก็สามารถดัดแปลงให้เป็นลักษณะว่าเราขนสัมภาระผ่านตู้นี้ แล้วก็ใส่ตัวน้ำยาฆ่าเชื้อหรือ UVC เพิ่ม เพราะว่าสามารถที่จะเขาเรียก protect เราไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัมภาระในโรงแรมใน โรงงานนะคะ ในร้านอาหารสามารถที่จะมาดัดแปลงได้นะคะ
อืม
ค่ะในนี้เนี่ยโดยที่ทางทีมงานนะคะที่ออกแบบในเรื่องของการใช้อุปกรณ์อุโมงค์ฆ่าเชื้อฉีดพ่นตัวนี้นะคะ เราก็พยายามศึกษาข้อมูลในเรื่องของประสิทธิภาพน้ำยาที่จะสามารถฆ่าเชื้อที่ติดอยู่ในพื้นผิวสัมผัสของคนนะคะด้วยอุปกรณ์ที่ทำงานร่วมกันคือหัวพ่นชนิดพิเศษที่มีละอองขนาดเล็ก เพื่อที่จะนำพาน้ำยาประสิทธิภาพสูงเนี่ยค่ะให้ทำงานมาสู้กับไวรัสได้นะคะ น้ำยาประสิทธิภาพสูงตรงนี้เขาจะมีความสามารถในการที่จะเจาะผนังของไวรัสเข้าไปนะคะแล้วก็ทำลายในตัวโครงสร้างของ DNA จริงๆแล้วเนี่ยตัวของเปลือกของโคโรนาไวรัสเนี่ยเขาจะเป็นไขมันนะคะ ถ้าเราล้างมือด้วยสบู่จริงๆก็หลุดละก็เหมือนเราเอาทดสอบสบู่เข้าไปละลายไขมันมันก็จะไปได้ แต่ตัวน้ำยาพ่นเนี่ยก็คือพ่นร่วมกับละอองที่ละเอียด เขาก็ไปเจาะที่เกาะที่ผนังของเชื้อโรคนะคะ แล้วก็สลายลงมา การย่อยสลายก็สลายได้ในธรรมชาติ เพราะว่าตัวน้ำยาเองเนี่ย มีโครงสร้างที่เป็นไบโอนะคะ คือ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ อันนี้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ปลอดภัยกับมนุษย์นะคะ ในอุตสาหกรรมของอาหาร เราก็ใช้ตัวน้ำยาประสิทธิภาพสูงตัวนี้
อืม
ในการที่จะล้างอุปกรณ์ภาชนะที่ขนถ่ายลำเลียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพานลำเลียงอาหาร หรือว่า แม้กระทั่งอาหารของสุกรที่เลี้ยงในฟาร์มขนาดใหญ่ เราก็ใช้น้ำยาประสิทธิภาพสูง ล้างภาชนะแล้วก็คลุกเคล้าอาหารเพื่อที่จะเลี้ยงสุกร อันนี้เพื่อให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคทุกอย่างนะคะ แล้วก็ตัวแซลมอนที่เราส่งญี่ปุ่นนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้น้ำยาตัวนี้ล้างสายพานลำเลียงแซลมอนเพื่อที่จะมาแพ็คบรรจุอะค่ะ อันนี้คือฆ่าเชื้อได้ทุกชนิดนะคะ แล้วก็ตรวจสอบแล้วไม่มีสารปนเปื้อนใดๆนะคะทำให้เรามั่นใจว่าประสิทธิภาพของน้ำยาเนี่ยปลอดภัยกับมนุษย์นะคะ แล้วก็สามารถฆ่าเชื้อได้จริง ไม่ใช่แค่โคโรนาไวรัสนะคะ ฆ่าเชื้อทุกอย่างที่ปนเปื้อนมากับเสื้อผ้าหน้าผมของเราฝุ่นละอองอะไรต่างๆก็ด้วยนะคะทำให้เรามีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นค่ะ
แล้วตัวอุโมงค์นี้การันตี รับประกันนานแค่ไหนครับ
โครงสร้างรับประกัน1ปีค่ะหลังการบริการหลังการขายก็จะดูแลให้นะคะ
อืม
มี call center ดูแลค่ะ ในทุกพื้นที่นะคะ ทั่วประเทศไทยเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่สามารถโทรสอบถาม แล้วในส่วนของการใช้งานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบต.ต่างๆ เขาจะมีฝ่ายช่าง ซึ่งเราก็จะมีการอบรมให้นะคะ ค่ะ